เรามารู้จักกับอีกหนึ่งทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กกันนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีการสร้างวินัยและจริยธรรมสามมิติค่ะ ซึ่งในทฤษฎีนี้ก็มีความเชื่อว่าการสร้างวินัยหรือจริยธรรมเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นแรกคือการสร้างศรัทธาค่ะ ขั้นที่สองคือการสร้างแบบอย่างที่ดี และขั้นสุดท้ายการฝึกทำให้เป็นนิสัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าแต่ละขั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ขั้นของการสร้างศรัทธานะคะ ก่อนที่เราจะสร้างวินัยในตนเองให้กับใครก็ตามเนี่ยค่ะ ไม่เฉพาะกับเด็กเท่านั้นนะคะ เราจะต้องทำให้เขารู้ว่า สิ่งที่เขาจะทำจะเกิดผลดีต่อตัวเขาอย่างไร จะเกิดผลดีต่อสังคมและคนรอบๆข้างอย่างไร เพื่อให้เกิดศรัทธาค่ะว่า อ๋อ สิ่งที่เรากำลังจะทำนะ ดีจริงๆ และเมื่อเกิดศรัทธาแล้วนะคะ เราควรจะมีแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กเห็นค่ะ ไม่เฉพาะกับเด็กเท่านั้นนะคะ คนทั่วๆไปก็ควรจะเห็นแบบอย่างที่ดีและสิ่งที่ควรปฏิบัติค่ะ เช่น ถ้าเราต้องการให้คนเคารพกฎจราจรนะคะ เราจะต้องอธิบายเหตุผลว่าการเคารพกฎจราจรนั้นดีอย่างไรค่ะ จะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของทั้งตัวเองและผู้อื่นนะคะ และต้องชี้ให้เห็นค่ะว่าเราถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎล่ะจะเป็นอย่างไร แหมคงเกิดความเสียหายมากมายเลยนะคะ ค่ะ ไม่เฉพาะกับเด็กเท่านั้นนะคะ คนทั่วๆไปก็ควรจะเห็นแบบอย่างที่ดีและสิ่งที่ควรปฏิบัติค่ะ อย่างเช่น การเคารพกฎจราจรค่ะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเคารพกฎจราจรนั้นส่งผลดีอย่างไร แต่ถ้าหากคนในสังคมค่ะ ไม่มีใครเคารพกฎจราจรเลย ทุกคนอยากทำอยากขับรถไปไหนก็ไป อยากฝ่าไฟแดง อยากเลี้ยวในที่ห้ามกลับรถ ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ ดังนั้นเราควรมีตัวอย่างที่ดีหรือแบบอย่างที่ดีให้คนในสังคมประพฤติปฏิบัติตามนะคะ และขั้นที่สามนะคะ นั่นก็คือการเสริมแรงเพื่อให้ทำเป็นนิสัยค่ะ สิ่งใดที่เคยทำแล้วและเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราควรจะมีการเสริมแรงค่ะ เพื่อให้การกระทำนั้นคงอยู่และติดตัวไปจนกระทั่งเป็นนิสัยนะคะ สำหรับทฤษฎีการสร้างวินัยและจริยธรรมสามมิตินะคะ สรุปง่ายๆเลยว่ามี สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกคือการสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำนั้นจะเกิดผลดีต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไร ข้อที่สอง การสร้างแบบอย่างค่ะ การมีแบบอย่างที่ดีนั้นก็จะทำให้เด็กลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ดีนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมเลยนะคะ อย่าลืมเสริมแรง เมื่อเด็กแสดงพฤติกรรมที่ดีเหล่านั้น จนกระทั่งเด็กทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นนิสัยของตัวเองค่ะ